เยอะๆหน่อยดิ
เตียงใช่ไหม
ตัวอาร์มอ่ะ
ตัวอาไม่เป็นทางเตียงเหรอ
นี่นี่นี่
อ่ะ
ขวานี่ไม่ต้องเยอะอีกครับไปทางนี้หน่อยป่ะทางขวาเหลือเยอะเกิน
ได้ไหม
เออเอออย่างเงี้ยแหละใช่ สวยมากเลย เออให้เห็นขาหน่อยอาร์ม
โอเค เดี๋ยว
ขาปูดไปหน่อย
ได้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  ได้ไหม
โอเค มาดีเปลี่ยนท่าบ้างนะ จับโบบ้างดึงแขนเสื้อบ้างอะไรประมาณเนี้ย
พยายามหาหันหน้าตรงหน่อยนะอ่ะโอเค
ใส่ผมบ้างอะไรประมาณเนี้ย เออดีครับสวยสวย ดีครับดีดีดี เออเออดึงเออดึงชายกระโปรงเงี้ยเออขอดึงชายกระโปรง ดีดีมากเลยสวยมาก ท่านี้ดีแล้วนะแต่ว่าแขนกลางนิดนึงอย่าให้บังสายเสื้อสีดำอ่ะ
มือหายเข้าไปในม่านอ่ะโอเค
เออสวยเลย ดีครับดีดี แสงมืดไปหน่อยนะเต้า
แดด
นี่เต้ต้องมาส่องตรงนี้ นี่เต้มาอยู่นี่ โอเค
ดีครับเออแสงมืดระวัง
แดดหาย
มืดเหรอ นี่เต้ต้องมาส่องตรงนี้มันไปบังแสงโทษดิ นี่ นี่ประมาณเนี้ย
ดีขึ้นดีขึ้น สวยมาก
ไม่เป็นไรหรอกนี่ ถ้าที่ไปทางนั้น ไม่ มันจะเป็นเอาข้างหลังเหรอ
เห็นเหรอเห็น
พยายามอย่าบังตัวชุดนะ
แป๊บนึงนะเอาท่านั้นไว้นะ
โอเคนั่งเลย สวย แสงมืดไปหน่อย
ทำไมร่มเจ็บตรงนี้
จังหวะแสงมา
อ๋อ แต่ ต้องอยู่ประมาณนี้มัน ออกมานิดนึงก็อยู่
ชุดนี้มีทีด้วยเหรอเจ้า
มีไหมอ่ะ จีสติงของชุดไหนอ่ะ
เออไม่ได้ถอดแน่เลย
ฮะ
ของชุดเมื่อกี้เหรอ
เนี่ย
แต่ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะ
ของ
เห็นพี่ก็จะถามว่ามีทีด้วยเหรอ
เพิ่งเห็นตอนนั่งใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีทัดออกได้
ของชุดไหน อ๋อ
เห็นตอนนั่งปะ
ไม่มีทีใช่ไหมสรุปไม่มีที
ไม่เห็นนั่นนะก็ไม่เห็น
ไม่มี
เห็นอะไรอย่างนี้
อ๋อตั้งแต่ชุดนี้แล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลืมถอด
แป๊บนึงอยู่ตรงนั้นไม่ได้แป๊บนึงอยู่ประมาณเนี้ย นั่นอ่ะ
โอ้ยท่านั่งสวยมาก
ออกแสง
ที่ไปทางนี้หน่อย ลงทางนั้นหน่อย ทางนั้นบางแสงนะ มืดมากเลย
แสงมันอยู่นี่
นี่นะที่มืดเลยนะ
ไม่บังสวยสวย
สวยไหม
สวย
ไม่บังหรอกนั่ง
สวยมาก
สวยไหม
โอเคครับสวยสุดยอด
พี่พี่ปรับมุมหน่อยได้ไหมมันถ่ายไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะ
สุดยอดสวยมาก ดีมากเลย งามแต๊ะแต๊ะ สวยมาก สุดยอด โอเคล้างหน้าเลย
แสงกำลังดีนะอันนี้
สวยมาก
อืม
น้ำเขียว ดีเลย
ประมาณนี้นะ น่าจะ
ผ่านครับ สุดยอด